สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมโสพลครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 26 มีนาคมปี 2565 นะครับ ผมมีพระเครื่องต่างๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นสายท้าวเวสสุวรรณล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับ อยากชวนเพื่อนๆนะครับ เข้ามาชม วัตถุมงคลในวันนี้นะครับ ผมนำเหรียญท้าวเวสสุวรรณ หลากหลายรุ่นและ หลากหลายเกจินะครับ นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญแรกเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่ยูนวัดหนองป่าหมากนะครับ จังหวัดสระแก้วปี 2562 นะครับเพื่อนๆ กล่องนี้นะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้ พระในกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เรามาชมองค์แรกเลยนะครับ เป็นเหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเหรียญหล่อพุทธศิลป์นะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันแรกนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้ มาไลฟ์สดนะครับ แนะนำพระเครื่องเพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆที่เห็นโพสต์นี้นะครับ และการไลฟ์สดนี้ รบกวนนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อกันนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณโนผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์ยกฐานะบรรดาศักดิ์นะครับ หลวงปู่ยูนวัดหนองป่าหมากรุ่นนี้นะครับ ขนาดพระโดยประมาณนะครับ3 คูณ 4.5 เซนติเมตรนะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสนะครับ พุทธศิลป์ที่มีความสวยงามและคมชัดมากเลยนะครับ เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นด้านหลังครับ ด้านหลังองค์พระก็มีความคมชัดนะครับ แกะบล็อกออกมาได้สวยงามมากครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อบอลนะครับ หน้ากาก ผิวรุ้ง เดี๋ยวมาองค์ต่อมาครับเพื่อนๆเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณเช่นกันนะครับเพื่อนๆ องค์นี้ครับ เป็นเนื้อบอล ชุบเงินนะครับ เนื้อบอลชุบเงินหน้ากากทองทิพย์ชุบทองนะครับ ขนาด 3 x 4.5 เซนติเมตรนะครับหลวงปู่ยูนวัดหนองป่าหมากเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีโค้ดและหมายเลขทุกเหรียญนะครับ ด้านนี้จะเป็นโค้ดนะครับด้านนี้จะเป็นหมายเลขนะครับของพระ อ๋อพูดผิด ด้านนี้จะเป็นหมายเลขและด้านนี้จะเป็นโค้ดนะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่นำมาแนะนำในวันนี้นะครับเพื่อนๆ มาครับสำหรับรายการท้าวเวสสุวรรณเหรียญหล่อพุทธศิลป์นะครับผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมท้าวเวสสุวรรณองค์ต่อมานะครับ องค์ต่อมาก็คือเป็นท้าวเวสสุวรรณของวัดสันมะเม่านะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เป็นวาระกฐินปี 2564 นะครับสำหรับองค์นี้ อ๋อไม่ใช่ครับ เป็นวาระกฐินปี 2562 ครับ ผมพูดผิดไปต้องขออภัยด้วย องค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นองค์พระพิฆเนศยืนครับ เดี๋ยวผมจะ หมุนกล้องดูนะครับลองหมุนกล้องดูเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้ชมพระ ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง ซูมนะครับซูมกล้อง ใช้ได้ครับซูม ใช้ได้เลย นะครับ รายการนี้ครับเป็น เหรียญท้าวเวสสุวรรณของวัดสันมะเม่านะครับ ออกปี 2562 นะครับอันนี้จะเป็นกล่อง วัดสันมะเม่าอำเภอพานนะครับจังหวัดเชียงราย ออกวันที่ 10 พฤศจิกายนปี 2562 นะครับเหรียญนี้นะครับที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับ เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็น องค์พระพิฆเนศครับ สวยงามมากครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ขนาดโดยประมาณนะครับ 1.5 คูณ 4 เซนติเมตรครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมองค์ต่อไปครับองค์นี้เป็นเนื้อผิวรุ้งสวยมากครับ เป็นเนื้อชนวนผิวรุ้ง องค์นี้เป็นเนื้อชนวนผิวรุ้งนะครับเพื่อนๆองค์ท้าวเวสสุวรรณราคา ไม่แรงมากนะครับเช่าบูชาได้นะครับเป็นพระที่ราคา หลักร้อยนะครับเพื่อนๆ ด้านหลังจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับด้านหน้า เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ในวาระกฐินของวัดสันมะเม่าอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ ผ่านรายการนี้ไปนะครับเดี๋ยวเรามาชมท้าวเวสสุวรรณ องค์ต่อมาครับ องค์นี้ครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีนะครับเพื่อนๆ องค์นี้จะเรียกว่า รุ่นเทวสถิตปี 2563 นะครับ ซึ่งสร้างย้อนยุคมาจากปี 2545 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีชนวนของปี 45 ผสมอยู่มากมายนะครับโดยเฉพาะเหรียญนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมพระองค์จริงครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อชนวนนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้เรียกว่าเนื้อชนวนนำฤกษ์ครับ สำหรับองค์นี้นะครับตอก3โค้ด ด้านหลังตอกนำฤกษ์นะครับ มีโค้ดและหมายเลขนะครับด้านหลัง บริเวณนี้ครับหมายเลข ก็จะมีตอกคำว่านำฤกษ์อยู่ด้านหลังนี้นะครับบริเวณนี้ ขนาดเหรียญโดยประมาณนะครับ3 คูณ 4 เซนติเมตรครับ เป็นขนาดมาตรฐานของวัดจุฬามณีนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นอีกเนื้อหนึ่งด้วยนะครับที่ มีน้อยนะครับ พบเจอน้อยครับเหรียญชนวนนำฤกษ์รุ่นนี้ เป็นเหรียญที่มีความคมชัดนะครับ ตัวมวลสารเนื้อเหรียญเนี่ย เป็นเนื้อชนวนของปี 45 ผสมเข้ามานะครับ ทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับมีความเป็นสิริมงคลครับมีความเข้มขลัง โค้ด3โค้ดที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับจะอยู่บริเวณใต้ฐาน1โค้ด ด้านนี้1โค้ดและด้านนี้1โค้ดนะครับ เป็นเหรียญเทวสถิตนะครับรุ่นนี้ กล่องจะเป็นกำมะหยี่สีชมพูนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งครับที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญต่อไปครับ เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญใบมะขามครับ ส่วนตัวผมเรียกว่าปกมะขามนะครับเพื่อนๆ ปกมะขาม ปกมะขามวัดจุฬามณีแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเป็นพระปก อันนี้ไม่ใช่นาคปกครับ องค์นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เหรียญใบมะขาม องค์นี้เป็นเนื้อสตะโลหะนะครับ เดิมมาจากวัดนะครับ ใส่ซองแล้วมีใบคาถามาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ปกมะขามรุ่นนี้เป็นเนื้อสตะโลหะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระพร้อมๆกันครับ พร้อมๆกันครับเพื่อนๆ มาแล้วครับ ปกมะขามท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดจุฬามณี ด้านหน้าเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ มีกล้องส่องพระหรือส่องเข้าไปนะครับ จะเห็นความคมชัดในการแกะบล็อกนะครับ บล็อกนี้จะเรียกว่าบล็อกหนานะครับทำไมเรียกว่าบล็อกหนา เพราะว่าตัวพระเนี่ยมีความหนาพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นปกมะขามก็ถือว่าเป็นปกมะขามที่มีความหนามากนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เป็นบล็อกหนา ด้านหลังเป็นยันตีนิสิงเหนะครับเพื่อนๆ เหรียญรุ่นนี้ผมเคยทำคลิปแนะนำเพื่อนๆไป1ครั้งนะครับ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ผมก็แนะนำลองย้อนคลิปไปดูได้นะครับ ยังมีคลิปอยู่นะครับ เป็นเหรียญตีนิสิง <laughs> เป็นยันตีนิสิงเหนะครับ ที่บรรจุเอาไว้ในองค์พระนะครับ เป็นยันที่มีความเมตตานะครับ เด่นไปทางเมตตามหานิยมด้วยนะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 26 นะครับ มีนาคมปี 2565 เป็นวันแรกเลยนะครับ ที่ผมมีโอกาสทำไลฟ์สดแนะนำเพื่อนๆนะครับ ขอกำลังใจนะครับ กดไลค์คนละ1ครั้ง เป็นกำลังใจต่อกันนะครับเพื่อนๆ มารายการต่อมาครับ รายการต่อมาก็คือเหรียญเทพเศรษฐีของหลวงพ่อสุชาติอภิชาโตครับ เหรียญเทพเศรษฐีรุ่นนี้นะครับ มีความนิยมหลากหลายนะครับ มีหลายๆท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามามากมายนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ตอนจัดสร้างนะครับ จัดสร้างตามจองเท่านั้นนะครับจำนวนจัดสร้างจึงมีไม่เยอะมากนะครับ เป็นเหรียญที่มีความหนาแล้วก็มีความคมชัดนะครับ ในการแกะบล็อก เหรียญเทพเศรษฐีหลวงพ่อสุชาติรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลนะครับ เหรียญเทพเศรษฐีหลวงพ่อสุชาติวัดศิลาดอกไม้นะครับ ออกที่วัดศิลาดอกไม้อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ออกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี 2564 ขนาดพระโดยประมาณนะครับ รุ่นนี้นะครับ 3.5 คูณ 4 เซนติเมตรครับ ขนาดองค์พระ ขนาดเหรียญของรุ่นนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับ เพื่อบำรุงเสนาอาสนะในภายในวัดศิลาดอกไม้ และเปิดบัญชีถวายการรักษาหลวงพ่อนะครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งครับที่ได้ทั้งบุญและได้ความเข้มขลังนะครับ เหรียญวัตถุมงคลหลวงพ่อสุชาติหลายๆรุ่นนะครับ ก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ สำหรับเท้าเป็นเหรียญเทพเศรษฐีเนี่ยก็คือเหรียญท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ แต่เป็นหน้าเทพนะครับในรุ่นนี้ จะดูไม่ดุมากนะครับ จะดูออกเป็นทางแนวไปทางแนวเมตตามหานิยมนะครับ ด้านหลังจะเป็น องค์ราหูนะครับ อมจันทร์นะครับ แล้วก็จะมีลายกระหนก มีลวดลายนะครับ เพิ่มเติมเข้ามา มีโค้ดและหมายเลขด้านหลังนะครับ มีโค้ดและหมายเลขทุกองค์ มาชมองค์ต่อมาครับ องค์นี้ไม่มีในรายการจองนะครับเพื่อนๆ องค์นี้เป็นเนื้อแจก ในพิธีนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆถ้าสังเกตง่ายๆนะครับ กล่องพระจองจะเป็นสีนี้ ส่วนกล่องพระแจกจะเป็นแบบนี้ครับ จะใสมาเลย สังเกตจุดสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับรุ่นเทพเศรษฐี กล่องก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ จัดสร้างจำนวนไม่มากนะครับสำหรับรุ่นนี้ แต่มีความคมชัดมากนะครับ เนื้อชนวน หน้ากาก เป็นผิวรุ้งนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญแจกนะครับ แต่แกะบล็อก งานที่ออกมานะครับ มีความสวยงามมากครับ องค์นี้ผมยังไม่ได้แกะซีลออกเลยนะครับ อาจจะชม ด้านหลังไม่ชัดมากนะครับ แต่ด้านหน้าก็คมชัดครับ ด้านหลังก็จะเหมือนองค์นี้แหละครับ ด้านหลังเป็นองค์เท้า เป็นองค์พระราหูนะครับ อมจันทร์นะครับ มารายการต่อมานะครับ วันนี้ผมนำเหรียญเทพเศรษฐีมา ไลฟ์สดให้เพื่อนๆชมหลายเหรียญเหมือนกันครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมทำเอาไว้เนี่ย จะเป็นเนื้อหน้ากากทองคำนะครับ แค่เหรียญเดียว แต่วันนี้ผมนำมาให้เพื่อนๆชมหลายเหรียญครับเพื่อนๆ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์ครับ ทองแดงรวมซาตินหน้ากากทองทิพย์ เหรียญมีความคมชัดนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญหน้ากากแต่ ติดหน้ากากเข้าไปได้เนียนมากนะครับ เพื่อนๆ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นองค์พระราหูครับ ขนาดเหรียญโดยประมาณนะครับ 3.5 คูณ 4 เซนติเมตร องค์ต่อมาครับ เป็นเหรียญเนื้อชนวนครับเพื่อนๆ เนื้อชนวน เนื้อชนวนจะเป็นเนื้อออกดิบๆหน่อยนะครับ ไม่มีชุบอะไรนะครับ เนื้อชนวนนี้ดูแล้วถ้าหากปล่อยให้โดนอากาศนะครับ มีโอกาสดำได้แน่ๆ เพราะว่าเป็นเหรียญดิบจริงๆครับ จะออกเข้มๆนะครับ สีจะไม่ออกเงามาก เหรียญต่อมาครับ เป็นเนื้อทองแดง ทองแดงซาตินครับเพื่อนๆ ด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับ โค้ดลายหมาย <coughs> ขออภัยครับ โค้ดและหมายเลขนะครับ จะอยู่ทั้งสองฝั่ง สองฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้นะครับ จะมีโค้ดและหมายเลขตอกเอาไว้นะครับ ด้านล่างก็จะเขียนเอาไว้นะครับ ว่าเป็นวัดศิลาดอกไม้ออกปีนี้ปีนี้นะครับ ปี 2564 นะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญท้าวเวสอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ผมนำมาแนะนำในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อไปครับเพื่อนๆท้าวเวสสุวรรณรุ่นคลังสมบัติ2ครับ จะบอกว่าองค์ใหญ่ไหมสำหรับผมมองว่าไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ไม่เล็กครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณรุ่นคลังสมบัติ2รุ่นนี้นะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นคลังสมบัติ2นะครับ เป็นพระท้าวเวสสุวรรณรุ่นคลังสมบัติ2ขนาด 2.5 คูณ 6 เซนติเมตรครับ จัดสร้างเมื่อปี 2563 นะครับ มีพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2563 เวลา 13.09 นะครับ ณ อุโบสถวัดคลองคูนนะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นที่2นะครับ จะมีรุ่นแรกนะครับ จะเป็นรุ่นคลังสมบัติ1นะครับ อันนี้จะเป็นคลังสมบัติ2ขนาดพระสวยครับ 2.5 คูณ 6 เซนครับ สูง 6 เซนติเมตร องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดง หลวงพ่อหวันนะครับ ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกรุ่นนี้นะครับ ถึง1ไตรมาสนะครับ ตลอดพรรษานะครับ ช่วงเข้าพรรษา เป็นท้าวเวสสุวรรณอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นสุดท้ายของท่านด้วยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อหวันท่านมรณภาพไปแล้วนะครับตอนนี้ มารายการต่อมาครับ องค์นี้ครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดอาบทองแท้ ลงยากระบองลายครับเพื่อนๆ เนื้อสำริดอาบทองแท้ลงยากระบองลายนะครับ ชุบทองมาได้สวยงามมากครับ ด้านล่างนะครับจะมีโค้ดและหมายเลขอยู่บริเวณนี้ครับเพื่อนๆต่อโค้ดและหมายเลขไว้ที่ด้านล่างนะครับ ตรงกลางจะเป็นยันประจำตัวของพ่อหวันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ หลวงพ่อหวันอยู่แล้วนะครับ เรามารายการต่อไปครับเพื่อนๆรายการต่อมาครับ สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็น เนื้อสำริดอาบทองแท้ลงยาประภามณฑลนะครับ ลงยาประภามณฑลก็น่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับขนาด 2.5 คูณ 6 เซนติเมตรครับ เพื่อนๆ เป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนะครับ ที่ออกจัดสร้างเอาไว้นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณที่ ไม่ควรพลาดนะครับแนะนำนะครับมีโอกาสเช่าหาบูชากันนะครับรุ่นนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณที่สวยมากสำหรับรุ่นหนึ่งนั้นราคาไปไกลมากแล้วนะครับ แต่รุ่น2ยังพอหาเช่าบูชากันได้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นต่างๆที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมอยากจะฉายย้อนสักนิดนึงครับ เหรียญหล่อพุทธศิลป์รุ่นนี้นะครับ ตอนแรกไม่ได้ ซูมกล้องนะครับให้เพื่อนๆชม สวยมากครับ เหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณรุ่น ผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์นะครับยกฐานะบรรดาศักดิ์ ของหลวงปู่ยูนวัดหนองปลาหมากนะครับ ครับสำหรับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณที่นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันที่ 26 มีนาคม ปี 2565 นะครับ ผม suphat ปัทมโสพลครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ